อุ้ยตัวอะไรนะ อุ้ยตัวอะไรครับ โอ้ยพญานาคหรือเปล่า โอ้ ลอยเลยครับ ออกมาอาบแดดครับ นี่ โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ออกมาอาบแดดครับปะไม่ว่าพญานาคครับ ท่านผู้ชมอยู่นู่นครับ นู่น ออกมาแสดงให้ดูครับอู้ว่ายไกลไปดูแล้วโอ้ยอย่างเร็วเลย โอ้นู่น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  โอ้ ออกมาโชว์กันใหญ่เลยครับ ครับวัดหลวงปู่ครับ มีตัวแปลกๆให้ชมครับเนี่ย โอ้ โอ้ นู่น นู่นครับ ลอยเหนือน้ำเลยครับ โอ้ไปสุดนู่นเลย โอ้ แล้วก็กลับมาแล้วครับ ลอยตัวนิ่งอยู่นู่นเลย อ้าวโอ้ยไปตรงนู้นยิ่งจะลอยสูงดูดิ อยู่เหนือน้ำเลยโอ้ยสงสัยจะโดนอะไรสักอย่างละมั้งน็อกละมั้ง <laughs> อ่าคิดว่าลอยมาเล่นน้ำ ตอนจะน็อกหงายท้องละมั้งเนี่ย เด้ <laughs> ช่วงงานใครเอาอะไรมาลงให้กินกันมั้งเนี่ย หวาย หวายตัวใหญ่ด้วย อืม หงายท้องหรือเปล่าลอยตุ๊กป่องตุ๊กป่องหรือเปล่า ทำไปแล้ว <coughs> โผล่มาอีกไหมเนี่ย จะดีครับยามเช้าๆครับ บรรยากาศเช้าๆ สวยงามเลยครับ แดดส่องเข้าไปครับ ไฟยังไม่ลื้อเลยครับ โอ้โผล่มาตรงนู้นนี่แล้วครับ ตัวเดิม ยังไง โอ้โดนวางยาหรือเปล่า ยังไงครับ ใหญ่ด้วย ครั้งแรกครับปรากฏการณ์แรกครับที่ปลาสวายลอยน้ำครับ สวยเห็น มาอาบแดดหรือว่าจะ เป็นอะไรกันแน่ครับ ใหญ่เลยครับ ลอยนิ่งเลยครับ ยังไงครับ เนี่ย เงียบเก็บเก็บ รอหรือเปล่า อันนี้ก็ครับ